สวัสดีครับ วันนี้พามาชม GSX S1000F นะครับ คันนี้เป็นรถปี 16 ไมล์เพียง 10,000 โลนะครับคันนี้ คันนี้ราคาสดอยู่ที่ 200,000 นิดๆนะครับ ถ้าผ่อนก็ฟรีดาวน์ครับผมออกรถ0 บาท ผ่อนเริ่มต้น 5,000 ครับผม เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะ ของแต่งมีให้พอสมควรเลยฮะ ท่อเป็นสลิปออนนะครับ มีกันล้มกันแข้ง แล้วก็กันสะบัดพร้อมขาครับผม มีวิงเลตให้ด้วย ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0979580058 นะครับ หรือแอดไลน์ก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้ในคอมเมนต์นะฮะ